คือเรื่องมันต้องแดงเดือดไปถึงตัวนักกีฬาแบบนี้เลยเหรอคะทุกคนคะล่าสุดค่ะทุกคนสาวเตยหัตถยาบำรุงสุขได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของตัวเองนะคะเรียกร้องให้ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงและชายผ่านฟรีทีวีย้ำว่าต้องสดเท่านั้นโดยสาวเตยหัตถยาบำรุงสุขมิดเดิลบล็อกสาวสวยของทีมชาติไทยเนี่ยโพสต์ว่าทุกคนเข้ามาช่วยกันเข้ามายกมือเรียกร้องให้มีการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลซีเกมทั้งหญิงและชายที่เหลือทุกนัดผ่านฟรีทีวีสาวเตยย้ำว่าต้องสดเท่านั้นโอ้ my god เรื่องนี้มันต้องถึงตัวนักกีฬาขนาดนี้เลยเหรอที่สาวเตยต้องออกมาโพสต์แบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะทุกคนคือก่อนหน้านี้สาวเตยหัตถยาบำรุงสุขเนี่ยก็โพสต์โปสเตอร์ของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนั่นแหละว่าวันนี้จะมีการถ่ายทอดสดผ่านไทยรัฐทีวีนะวันนี้จะมีการถ่ายทอดสดผ่านทีสปอร์ตนะอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยที่มีการแข่งขันระหว่างไทยเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยสาวเตยก็โพสต์โปสเตอร์นะว่าเป็นการถ่ายทอดสดของช่องทีสปอร์ตแต่สุดท้ายทุกคนก็รู้ว่าเมื่อวานไม่มีการถ่ายทอดสดผ่านฟรีทีวีแม้แต่ช่องเดียวเลยทำให้มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเฮ้ยคือสาวเตยก็คงคิดว่าเฮ้ยตัวเองคือโพสต์แบบโพสต์ผิดหรอคือโพสต์แล้วมันไม่ถูกต้องใช่ไหมทำไมแฟนๆวอลเลย์บอลไม่ได้ดูตัวเองก็คือผิดไปด้วยเลยนะคะคือพูดได้เลยว่าโปสเตอร์ทั้งหลายแหละที่องค์กรหน่วยงานต่างๆออกมาเนี่ยมันส่งผลกระทบร้ายแรงแล้วกันต่อตัวนักกีฬาเองเลยนะคะ ต่อตัวสื่อเองต่างๆที่เอาไปโพสต์อีกครั้งต่อตัวเจ้าภาพเองนั่นแหละคือมันส่งผลกระทบไปหมดเลยแล้วประเด็นก็คือส่งผลกระทบร้ายแรงสุดไปถึงเจ้าตัวนักกีฬาเลยมันก็เลยทำให้สาวเตยเนี่ยก็ต้องออกมาโพสต์แบบนี้ในวันนี้เลยนะคะย้ำว่าเป็นข่าวด่วนวันศุกร์ที่ 12 ธันวาคม 2568 สาวเตยนี่แหละเรียกร้องเลยให้มีการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลซีเกมทั้งหญิงและชายผ่านฟรีทีวีย้ำว่าต้องสดเท่านั้นแอดบอกแล้วไงคะว่าการที่จะทำโปสเตอร์อะไรออกมาสำหรับหน่วยงานรัฐหรือว่าองค์กรใหญ่ๆทั้งหลายแหล่นะคะ คือโปสเตอร์ออกมาแล้วอะต้องทำให้ได้คือถ้าโปสเตอร์ออกมาแล้วทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอแอดอ่านคอมเมนต์ในโพสต์ของแอดก็ยังรู้สึกได้ว่าเห็นใจมากๆแล้วรู้สึกเสียใจสุดๆเลยนะคะเพราะว่าแอดก็เป็นหนึ่งคนที่ได้บอกแฟนๆวอลเลย์บอลเหมือนกับสาวเตยหัตถยาบำรุงสุขนั่นแหละว่าเฮ้ยแมตช์นี้นะจะถ่ายทอดสดผ่านทางทีสปอร์ตนะแมตช์นี้จะถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐแต่สุดท้ายทุกคนเฝ้ารอทุกคนรอแบบเฮ้ย 5:30 แล้วเปิดทีวีแล้วเอ้าไม่มีเลยอ่ะคือมันไม่มีจริงๆตัวแอดยังรู้สึกว่าตกใจเลยว่าเอ้าทำไมทีวีที่ฉันบอกไปนักกีฬาที่บอกว่าวันนี้จะมีแข่งขันแบบผ่านฟรีทีวีช่องนี้กลับไม่มีเลยคือมันเสียไปหมดเลยนะคะทางนี้ทางนั้นแอดก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะและแอดก็เชื่อว่าสาวไทยทุกคนที่ได้โพสต์โปสเตอร์ต่างๆรวมถึงหน่วยงานที่ได้โพสต์โปสเตอร์เนี่ยก็คงจะรู้สึกผิดไปตามๆกันนะคะเพราะว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยมันเป็นการแข่งขันที่แบบแฟนๆตั้งหน้าตั้งตารอจริงๆคือเรียกได้ว่า ทุกคนอะบอกว่ากลับบ้านมาตอนเย็นอะเพื่อจะมานั่งดูวอลเลย์บอลหญิงแข่ง ทุกคนรีบเลิกงาน แล้วก็รีบนั่งรถกลับบ้าน เพื่อมาเปิดหน้าจอทีวีอ่ะเพื่อดูวอลเลย์บอลน่ะ นึกถึงแอดตอนเด็กๆเลยว่ารีบกลับจากโรงเรียน เพื่อมาดูการแข่งขันมวยค่ะเพื่อมาดูการแข่งขันตะกร้อแล้วแบบตอนนั้นเราได้ดูจริงๆ เพราะว่าช่อง7สีทีวีเพื่อคุณทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลหรือว่าทำให้แฟนทุกชนิดกีฬาได้ดูจริงๆนะคะ แต่พอมันมาถึงยุคสมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปนะคะฟรีทีวีมันก็ไม่รู้หายไปไหน ก็มีแหละ ก็มีแต่ว่าเราอาจจะผิดพลาดทางโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหรือเปล่าของการจัดตารางช่องถ่ายทอดสดนะคะ ซึ่งมันเป็นกีฬาของมหาชนที่แฟนๆวอลเลย์บอลต้องการดูจริงๆ แล้วแฟนๆเชื่อเลยว่าแบบ 80-90% ของประเทศไทยเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอดูการแข่งขันวอลเลย์บอลมากๆเว้ยเข้าใจคำว่าวอลเลย์บอลปะ นี่ก็เลยเป็นสิ่งที่สาวเตย หัทยาบำรุงสุขเจ้าตัวต้องออกมาโพสต์เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีคนอื่นๆตามมาอีกนะคะ ในการแบบเรียกร้องให้มีการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลซีเกมทั้งหญิงและชาย โอ้ทุกคนคิดดูเรื่องนี้ต้องถึงตัวนักกีฬา ขนาดตัวนักกีฬาโพสต์โปสเตอร์ไปยังแบบยังผิดพลาดเองกันไปหมดเลยนะคะ แล้วแบบนี้อย่างที่บอกเราจะเชื่อใครได้ อย่างล่าสุดนะคะ เช้าวันนี้เลยวันศุกร์ที่ 12 ธันวาคม โปรแกรมตารางการถ่ายทอดสดยังมีผิดพลาดเลยนะคะ ในคู่อินโดนีเซียกับเวียดนามที่จะแข่งขันเวลา 17:30 น.หรือว่า 5:30 น.เนี่ย ในซีเกมเองก็ยังเขียนผิดเลยว่าแบบเฮ้ยถ่ายทอดสดทางไทยรัฐกับ True Vision Now 9:50 ถึงเที่ยง ทั้งที่เวลามันขัดแย้งกับเวลาการแข่งขันจริงไปหมดเลยทางนี้ทางนั้นแอดก็ไม่รู้เลยนะคะว่าช่องการถ่ายทอดสดเนี่ยมันจะเป็นไปในแนวทางไหนผ่านฟรีทีวีนะ แต่ที่แน่ๆ True Vision Now เนี่ยมีการถ่ายทอดสดอยู่แล้วแหละ แฟนๆต้องโหลดแอปมาหมดนะคะ ย้ำว่าซีเกมครั้งนี้โหลดแอปมาหมดและไม่รู้เลยว่าคนที่ไม่ได้ใช้ True เนี่ยจะสามารถโหลดแล้วดูได้หรือไม่ อันนี้ก็ฝากแฟนๆวอลเลย์บอลเม้นหน่อยนะ แสดงความคิดเห็นในช่องนี้หน่อยเผื่อคนที่ไม่ได้ใช้ True เนี่ยจะมาดูกันว่าตัวเองสามารถโหลดได้ไหมแฟนๆวอลเลย์บอลคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ ต้องถึงมือนักกีฬาเลยนะคะ นักกีฬาออกมาเรียกร้องให้มีการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลทั้งหญิงและชาย ผ่านทางฟรีทีวีที่เหลือทุกนัด แล้วเตยทยาก็ยังย้ำอีกว่าต้องสดเท่านั้น โหขนาดนี้เลยเหรอ ประเทศไทยของเราเมนเล่าสู่กันฟังในเรื่องนี้หน่อยค่ะ เอาตรงเรียกร้องเลย ยกมือในคลิปนี้เลยให้มีการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลซีเกมต่อจากนี้ทุกนัด ก็เหลือทีมหญิงอีกแค่2นัด3นัดไม่กี่นัดเท่านั้นนะคะ ส่วนทีมชายเนี่ยอะเอาให้สุด ทีมชายยังไม่ได้เริ่มแข่งวันพรุ่งนี้ 13 ธันวาสู้เพื่อวอลเลย์บอลของเรากีฬามหาชนของประเทศไทยนะคะ